โฟมมาสันแกะเลยครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไทยเข้ามาครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้รถรุ่นใดครับ อาการก็คือคลัตช์หมดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ พี่น้องลองทายกันเข้ามานะครับ ว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้ เป็นรุ่นใดนะครับเนาะ
เรียกกันอย่างงั้นหรอมั่ว
กินตึบเลยตอนนี้ เรียบร้อย พี่น้องลองทายกันเข้ามาครับ รถรุ่นใดครับ กี่ชั่วโมง
เรียบร้อย โอเค